เปิดห้าอันดับกองทัพใหญ่สุดในโลก สุดอึ้ง ไทยแซงเยอรมัน
สวัสดีค่ะ อยู่กับช่อง Pa Duern Channel อีกแล้วนะคะ ป้าเดือนคนเก่าคนเดิมนี่เองนะคะ วันนี้ป้าเดือนก็มีเรื่องราวอะไรดีๆมาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะ แต่ก่อนจะไปรับชมคลิปนี้ป้าเดือนก็ต้องขออนุญาตจากเจ้าของคลิปก่อนนะคะ ที่นำคลิปมาเผยแพร่เพื่อเป็นข้อมูลความรู้และการศึกษาหรือว่าแลกเปลี่ยนความคิดเห็นทัศนคติไปด้วยกันนะคะ เราไปชมคลิปบางช่วงบางตอนพร้อมๆกันเลยค่ะ ชมคลิปเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ
เปิดห้าอันดับกองทัพใหญ่สุดในโลก สุดอึ้ง ไทยแซงเยอรมัน กองทัพที่มีแสนยานุภาพมากที่สุดในโลก จัดอันดับโดยสถาบันวิจัยของบริษัทหลักทรัพย์เครดิตสวิสที่เน้นเชิงปริมาณของแสนยานุภาพมากกว่าคุณภาพการฝึกหรืออาวุธ อันดับที่ห้า อินเดีย อินเดียเป็นหนึ่งในประเทศที่มีกองทัพใหญ่ที่สุดในโลก มีกำลังพลจำนวนมาก เป็นรองแค่จีนกับสหรัฐเท่านั้น นอกจากนี้อินเดียยังมีนิวเคลียร์อีกด้วย ที่ต้องแสนยานุภาพขนาดนี้ เป็นเพราะบริเวณชายแดนทหารอินเดียมักจะปะทะกับปากีสถานเรื่อยๆ อีกทั้งยังมีพรมแดนติดกับประเทศต่างๆ ถึงเจ็ดประเทศ อันดับที่สี่ ญี่ปุ่น รัฐธรรมนูญญี่ปุ่นบัญญัติไว้อย่างชัดเจนว่าประเทศจะมีกองทัพไม่ได้ ญี่ปุ่นจึงมีเพียงกองกำลังป้องกันตนเอง ซึ่งอันที่จริงก็มีสถานะเหมือนกองทัพนั่นแหละ แม้จะไม่ใหญ่เท่าประเทศอื่น แต่เรื่องความทันสมัยและเทคโนโลยีไว้ใจญี่ปุ่นได้เลย นอกจากจะมีเรือดำน้ำตั้ง สิบหก ลำ ยังมีเรือบรรทุกเครื่องบินอีก สี่ ลำ และมีกองเฮลิคอปเตอร์โจมตีใหญ่สุดเป็นอันดับสี่ของโลก รองจากจีน รัสเซีย และสหรัฐ อันดับที่สาม จีน มาถึงมหาอำนาจด้านแสนยานุภาพตัวจริงในเอเชียกัน ซึ่งเป็นจีนนั่นเอง เป็นกองทัพที่มีกำลังพลเยอะที่สุดในโลก แถมกองทัพยังโตวันโตคืน พัฒนาเร็วมาก จากเดิมเป็นลูกค้าที่ต้องซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์จากต่างประเทศ ตอนนี้จีนผลิตเองด้วยเทคโนโลยีภายในประเทศ อีกทั้งยังมีกองทัพเรือดำน้ำใหญ่เป็นอันดับสองรองจากอเมริกาอีกด้วย อันดับที่สอง รัสเซีย แน่นอนว่าที่สองจะเป็นใครไปไม่ได้ นอกจากรัสเซีย จุดเด่นคือมีกองกำลังรถถังที่ใหญ่ที่สุดในโลก และกองเรือดำน้ำที่ใหญ่เป็นอันดับสาม รัสเซียประกาศว่าจะตัดงบประมาณกลาโหมลงเป็นระยะเวลา สาม ปีต่อเนื่อง คือตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง แต่เรื่องสงครามในซีเรียก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะหยุดในการสนับสนุนรัฐบาลประธานาธิบดีบาชาอัลอัสซาดที่เป็นขั้วตรงข้ามกับกองกำลังฝ่ายกบฏ ซึ่งมีสหรัฐหนุนหลัง อันดับที่หนึ่ง สหรัฐอเมริกา จะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากอเมริกา ซึ่งมีงบประมาณกลาโหมรวมแล้วมากกว่า เก้า ประเทศที่เหลือรวมกัน อเมริกายังมีเรือบรรทุกเครื่องบินอีก สิบ ลำ เป็นแหล่งผลิตอาวุธให้ประเทศอื่น แถมเหล่าเครื่องบินรบและอาวุธที่ครอบครองอยู่ ก็มีเทคโนโลยีล้ำสุดแล้ว รวมทั้งยังเป็นมหาอำนาจที่ครองนิวเคลียร์เยอะที่สุดด้วย ไปต่อกันที่ไทยแล้วกัน กองทัพไทยนี่ก็ไม่ได้น้อยหน้าไปกว่าใครเลย แสนยานุภาพอยู่อันดับที่ สิบหก ของโลก จากข้อมูลของเครดิตสวิสระบุว่าไทยมีงบประมาณกลาโหมประมาณ ห้าพันสามร้อยเก้าสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือราว สองแสน ล้านบาท มีกำลังพล สองแสนแปดหมื่น นาย รถถัง เจ็ดร้อยยี่สิบสอง คัน เครื่องบินรบ ห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ลำ แซงเยอรมนี ประเทศผู้ก่อสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ซึ่งอยู่ในอันดับที่ สิบแปด แถมไทยยังเป็นอันดับหนึ่งในอาเซียนอีกซะด้วย สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับทางเพจเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
ห้าอันดับกองทัพที่ใหญ่ที่สุดในโลก แต่ละกองทัพนั้นมีอาวุธที่ทรงพลังและทหารมากมาย มีไว้เพื่อปกป้องบ้านเมืองของตัวเอง เริ่มจากอันดับที่ห้ากันเลยนะคะ ประเทศอินเดียหลายคนมองว่าอินเดียนั้นเป็นประเทศที่มีประชากรมากมาย แต่มีเขี้ยวเล็บแบบที่เราคิดไม่ถึงกันเลยนะคะ อยู่ในอันดับที่ห้า มีกองทัพที่ใหญ่ที่สุด มีกำลังพลถึง หนึ่งล้านสามแสนยี่สิบห้า นาย มีงบประมาณให้กับกองทัพมหาศาลเลยนะคะ แล้วก็ต่อไปเป็นอันดับที่สี่ค่ะ อันดับที่สี่ก็คือประเทศญี่ปุ่น มีกำลังพลถึง สองแสนสี่หมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม นาย และอาวุธนั้นแบบ ไม่ต้องพูดถึงเลยนะคะ เพราะว่าประเทศญี่ปุ่นนั้นก็ขึ้นชื่อความเจริญรุ่งเรืองกันอยู่แล้วนะคะ ต่อไปเป็นอันดับที่สามนะคะ ประเทศจีน ซึ่งมีอาวุธแสนยานุภาพที่สุดในโลก ในเอเชียมีกำลังพลถึง สองล้านสามแสนสามหมื่นสามสิบสาม นายเลยทีเดียว อาวุธนั้นไม่ต้องถามถึงสมแล้วที่เป็นแดนมังกร แถมยังผลิตอาวุธเองอีกด้วย อันดับที่สอง รัสเซีย ประเทศรัสเซียนั่นเองนะคะ ประเทศรัสเซียเนี่ยเขาเป็นประเทศที่ใหญ่โตมากมาย ใหญ่โตอันดับหนึ่งของโลกเลยนะคะ แถมประเทศรัสเซียเนี่ยเขาก็ยังผลิตอาวุธนิวเคลียร์และอาวุธอื่นๆของเขาเองมากมายเลยนะคะ อันดับที่หนึ่งนะคะ นั่นก็คือสหรัฐอเมริกานั่นเองนะคะ มีกำลังพลถึงหนึ่งล้านสี่แสนนายเลยทีเดียวนะคะ และยังเป็นประเทศที่เป็นประเทศที่มีมหาอำนาจนั้นอีกด้วยนะคะ นั่นก็คือ ห้า อันดับกองทัพที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะคะ กองทัพไทยเราไม่น้อยหน้าใครในตอนนี้อยู่ในอันดับที่ ยี่สิบห้า ของโลกเลยทีเดียวนะคะ มีกำลังพลถึง สองแสนแปดหมื่น นาย ไทยแซงหน้าเยอรมัน ประเทศเยอรมันนั้นตั้งแต่เข้าร่วมกับ อี ยู นะคะ ก็ไม่มีการคัดทหารหรือว่าเกณฑ์ทหารอีกเลย ก็ยกเลิกกันไป แต่ก็มีทหารไว้ปกป้องประเทศของเขาเองด้วยนะคะ แล้วก็มีที่ผลิตอาวุธแบบไม่แพ้ใครในโลกเหมือนกันนะคะ เป็นยังไงคะ ห้า อันดับที่กองทัพที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะคะ ประเทศไทยของเราก็ไม่น้อยหน้าใครนะคะ พร้อมทั้งอาวุธยุทโธปกรณ์หรือว่ากำลังพลของเราไม่ได้แพ้ใครในโลกนี้นะคะ พร้อมการฝึกรบเป็นอย่างไรคะ ห้า กองทัพที่ใหญ่ที่สุดในโลกเนาะนะคะ กับเรื่องราวดีๆและมีสาระที่ป้าเดือนนำมาฝากกันในเรื่องนี้นะคะ เรื่องราวดีๆมีสาระนี้เป็นที่ถูกใจกันบ้างไหมคะ หลายคนมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างคะกับเรื่องนี้เนาะ อย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้นะคะ กับสาระดีๆอย่างนี้วันหน้าป้าเดือนมีอะไรดีๆจะเอามาเล่าสู่กันฟังอีกนะคะ เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นหรือว่าทัศนคติเป็นความรู้และการศึกษาไปพร้อมๆกันนะคะ อย่าลืมคอมเมนต์กันเอาไว้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่อง Pa Duern Channel ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ